พูดกันเมื่อคราวที่แล้วเองว่ายังไม่ยิงใน ที พี แอล นัดนี้จัดเลย
ก็ ก็ยิงได้แล้วก็ก็เป็นอีกปลดล็อกอีกอีกอีกล็อกหนึ่งเรียกว่าปลดล็อกอีกล็อกหนึ่งแล้วก็เป็นประตูที่สองติดต่อกันก็ถือว่าโอเคครับ
เออ รู้สึกไม่ใช่ข้างซ้ายด้วยโยกไปอยู่ฝั่งขวานะทำชิ่งกับใครเอ่ย
ใช่ครับก็ ทำชิ่งกับคริสเตียนครับคราวนี้คริสเตียนครับผม
หลุดเข้าไปให้จังหวะนั้นตกใจไหม
ก็ไม่ไม่ก็คิดไว้อยู่แล้วครับว่าต้องทำชิ่งครับครับผมแล้วก็พอบอลมาก็หาจังหวะยิงครับผม
เออ เออ อ่าก็ดีใจที่สามารถคว้าสามคะแนนให้ทีมได้เนาะ
ครับสามคะแนนแล้วก็เป็นซึ่งวันนี้เป็นเกมที่ยากครับเพราะว่าเทโรก็อยู่หัวตารางเหมือนกันครับ
เออ
ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าได้สามแต้มวันนี้ก็ก็ก็โล่งโล่งไปอีกปอดหนึ่งครับ
เป็นไงฮะช่วงท้ายเกมเห็นมีอาการบาดเจ็บรุนแรงชาร์จอย่างหนักเลยฮะ
ฮะก็คือศูนย์หน้าเขายันเข้ามาครับจังหวะที่ผมจะเตะแต่ว่าคือคือก็ก็กรรมการเขาไม่ให้ฟาวล์
เออ เออฮะแทนที่จะให้ฟาวล์ผู้โกนะเพราะว่าเป็นการชาร์จโกอะ
ครับ ใช่ครับคือ ก็ก็ใช่ครับแต่ว่าคือแบบก็ก็ไม่รู้ว่ากรรมการเขาคิดอะไรอยู่จังหวะนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ได้ชัยชนะที่ต้องการนะถึงแม้จะเป็นเกมที่ยากนะ
ครับก็โอเคครับ ใช่ครับก็ก็ถือคือคือเรามีโอกาสบุกเยอะแต่ว่าคือในสุดท้ายเราก็ยิงประตูได้ก็โอเคครับ
อืม อืมเป็นไงบ้างคิดว่าหนักกี่สัปดาห์ครับ
เดี๋ยวต้องดูรอดูในคืนนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันยังมันยังชาอยู่ก็ต้องดูว่ามันจะหนักแค่ไหนครับผม
เออ อืม อ่าฮะพูดถึงต้นเกมครับได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนจากยามาฮ่ารู้สึกยังไงบ้างครับตอม
ก็อยากจะขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ช่วยกันโหวตนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้มอบรางวัลนี้ได้ให้ด้วยครับก็คือส่วนตัวแล้วผมก็อยากจะยกรางวัลนี้ให้กับทุกคนเพราะว่าทุกคนก็ทำงานหนักเหมือนกันแล้วก็ช่วยกันเล่นเพื่อทีมเมืองทองเหมือนกันทุกคนครับผม
อ่าฮะก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกที่ได้จากในบ้านแล้วนะอ่าฮะสุดท้ายฝากขอบคุณกองเชียร์ทุกโซนฮะไม่ว่าจะเป็นเอ็นโซนอุลตร้าเมืองทองแล้วก็ทุกๆโซนวันนี้ฮะที่ฝ่ารถติดเข้ามา
ใช่ครับ คือวันนี้รถติดมากก็คือจะมีทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็มีงานอะไรหลายอย่างในเมืองทองก็จะขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเข้ามาเชียร์เมืองทองจริงๆก็ก็ในแมตช์หน้าหรือว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาเชียร์กันเต็มสนามแบบนี้อีกครับผมก็อยากจะขอบคุณจริงครับขอบคุณครับ
เออ เออ สองเกมนะครับที่คุณใส่สีเสื้อเมืองทองก็ลงเล่นนะฮะเต็มเก้าสิบนาทีด้วยรู้สึกไงครับ ชัยชนะทั้งคู่ด้วย
ผมเล่นบอลมาผมก็
เออ
ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะแต่ผมตื่นเต้นว่าผมได้ลงเล่นในเสื้อสีเสื้อเมืองทองอ่า
เออ ในยามาฮ่าในกองเชียร์เยอะๆใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ลงเล่นเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนต้องรอจนกว่าหายร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมฮะ
ต่อหน้าแฟนๆอะไรครับ ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
อ่าฮะ รู้สึกยังไงกับชัยชนะอย่างในแมตช์นี้ฮะมันไม่น่าตอนแรกเหมือนจะไม่ได้ฮะ
ไม่ไม่พวกเราก็ก็เป้าหมายก็สามแต้มอยู่แล้วคือแบบ
อืม
อดทนเล่นด้วยความอดทนคือค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยอดทน
อ่าฮะ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ก็ทำให้แบบว่าทำให้แฟนๆมีความสุข
อ่าฮะ
ก็ตามเป้าหมายของเรา
ครับถึงแม้ว่าเราจะตามจากฝูงอยู่พอสมควรไม่เป็นไรเราดูไปทีละนัดนะ
ครับ
ก็
เออ
มัน คือเราก็กดเข้ามาตลอดนะเราก็มีโอกาสที่จะได้แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะได้คือมันก็คือบอลยังไม่สกอร์ลูกแรกยังไม่มามันก็อย่างนี้แหละครับแต่ถ้าเราทำได้มันก็สบาย
เออ อืม อ่าฮะตอนผ่านมาเจ็ดสิบห้านาทียังคิดไหมครับว่าเราจะต้องได้สามแต้มฮะ
ผมว่าก็มันเป็นอะไรที่ผมว่าทุกคนความมุ่งมั่นทุกคนเปลี่ยนใครลงมาทุกคนเล่นให้เสมอภาคหมดผมว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วก็คือโอกาสที่เขาจะได้มันก็มีแต่มันก็ไม่ถึงกับห้าสิบห้าสิบคือไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ผมผมมองณจุดตรงนั้นนะ
อืม
คือก็ก็ยังคิดอยู่ว่าเราจะน่าจะได้สามแต้มแต่มันยังไม่ได้แค่นั้นแหละ
อืมอย่างครึ่งแรกโอ๊ตก็มีจังหวะยิงด้วยซ้ายเหน่งๆอะนะมันกดไม่ลง
ก็ครับ
ห่างหายไปนาน
ก็ปีนี้ยังไม่มาเลยก็ไม่เป็นไรครับก็ทีมชนะทุกคนใครยิงก็ได้ขอให้ทีมชนะผมบอกได้เลยผมก็
อ่า
happy ผมไม่ยิงแล้วทีมชนะผมไม่ยิงแล้วทีมได้แชมป์ผมก็
อ่า
happy แล้วมันอะไรเป็นอะไรที่ทุกคนรู้อยู่ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร
อ่าอาการบาดเจ็บเป็นไงครับช่วงครึ่งหลังเห็นตึงๆแต่ว่าด้วยเราต้องการเกมบุกฮะเขาเลยไม่เปลี่ยนตัวกองหลังมา
ก็ก็ ก็อย่างที่เห็นนะ <laughs> ก็ก็แย่เหมือนกันนะก็ตอนนี้ก็
อ่า
ทุกแมตช์อะทุกคนนะครับ
อ่า
ทุกสภาพร่างกายทุกคนแล้ว คือจะบอกเลยว่าตอนนี้นักฟุตบอลทุกคนไม่ได้พักคือตั้งแต่ไปศรีราชา
อืม อืม
ตั้งแต่แมตช์ศรีราชามา สี่ห้า แมตช์ติดติดกันนักฟุตบอลทุกคนซ้อมทุกวันผมบอกได้เลยครับนักฟุตบอลตอนนี้
อืม
ซ้อมทุกวันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะฝากภาวนาให้โค้ชให้คาริโต้ดูว่าขอหยุดนั่งเถอะเพราะได้ข่าววันพุธไม่เตะขอหยุดสักวันสองวันพักผ่อนสมองหน่อยเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะขอเถอะ
อ่า
ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่น้อง
อืม
เมืองทองทุกคน
อืม
สี่ด้าน
อ่า
สี่มุม ไม่ว่าเป็นด้านเหนือด้านใต้ด้านอะไรฝ่ารถติดเข้ามาพวกผมก็เครียดเหมือนกันเขามีคอนเสิร์ตพวกผมก็ไม่มีที่จอดรถเหมือนกันผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันก็ก็บวกอ่ะ
ฝ่ารถติดเข้ามา
อ่าพวกซีคิวข้างหน้ามาเหมือนกันก็
อ่า
ก็ขอบคุณทุกคนที่ฝ่ารถติดมาแล้วพวกผมก็ทำให้พวกคุณมีความสุขพวกผมก็มีความสุขก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆจากใจจริงที่ที่พวกคุณเข้ามาแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ทำสนามทั้งทั้งสามคนเมื่อวานผมก็ดูกบนอกกะลา
อืม พี่ตุ๊กพี่ควีนเอ่อ
พวกพี่ตุ๊กผมเมื่อวานผมก็ดูกบนอกกะลาก็
เออ
ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสนามมันมีร่องน้ำมีอะไรก็
เออ
ผมว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยก่อนนะไม่ต้องเป็นแบบว่าใครมาทำทุกสนามผมว่าป่านนี้ก็ไม่ได้เล่นหรอกร้อยทั้งร้อยท่วมแน่นอน
เออ ท่วมไปละ ตกหนักมาก
คือนี่ก็ต้อง ขอบคุณจริงๆขอบคุณพวกพี่ๆที่ทำสนามได้ได้ได้ดีมากได้ดีแล้วก็ทุกแมตช์พวกพี่เขาก็จะมาอ่ามามาให้ผมคอมเมนต์พวกผมคอมเมนต์ว่าสนามเป็นยังไงก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเมืองทองทุกคนขอบคุณมากจริงๆครับ
Yeah, today I play very, very, very good. Uh,
ดันโยก็บอกว่าวันนี้เขารู้สึกดีใจนะครับที่ทีมชนะเพราะว่าทีม BEC เทโรนะเป็นทีมที่แกร่งทีมหนึ่งเลยล่ะครับ แล้ววันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาเล่นดีมากๆด้วยฮะ ดันโยฝากขอบคุณกองเชียร์ของเราทุกคนนะครับแล้วก็ สัญญาว่าเขาจะนำทีมกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์อีกครั้งแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที
For fan so much.
Thank you. It's okay, the team uh, play well.
คาริโซก็บอกว่าวันนี้ทีมของเขา เล่นดีมากๆในช่วง เก้าสิบ นาทีนะครับ ถึงแม้ว่าสกอร์ที่ยิงได้ในเกมนี้จะเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะฮะ แต่นักเตะของเขาก็เล่นได้ตามเกมที่คาริโซสั่งมานะครับ ก็คือว่าให้อดทนนะฮะ แล้วก็พยายามที่จะรักษารูปเกมของตัวเอง แล้วเดี๋ยว BEC เทโรก็จะอ่อนลงไปเอง และก็ถือว่านักเตะของเราทำได้สำเร็จนะฮะ มีทัศนคติในการเล่นที่ดีแล้วก็สู้ไม่ถอยนะฮะ ซึ่งเขาก็ชมนักเตะในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายคาริโซฝากถึงกองเชียร์ว่าขอขอบคุณมากนะครับ ที่คอย support นักเตะของเราตลอด เก้าสิบ นาที ครับ
Till last minute.
อ่า
So I'm happy today because we play very
โรเบิร์ตก็บอกว่ารู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ ในวันนี้ที่ทีมของเราชนะในบ้านฮะในยามาฮ่าสเตเดียมนะฮะ อ่าแล้วนักเตะก็โชว์ให้เห็นนะครับว่าวันนี้เป็นเกมที่ดีของพวกเขานะฮะ ถึงแม้ว่าสกอร์ที่ยิงได้เนี่ยจะหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับ แต่ก็โชว์ให้เห็นถึงการเข้าทำของนักเตะหลายๆคนนะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ ชัยชนะนัดนี้มอบให้แฟนๆนะครับ ก็โรเบิร์ตก็ได้บอกนะครับว่าเราจะกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์นั้น การเล่นในบ้านนี่แหละครับ ที่จะช่วยให้เราคว้าสามแต้มได้อย่างเสมอ เพราะว่าถ้าเราเล่นในยามาฮ่าแฟนคลับของเราการันตีได้เลยว่าเราได้สามแต้มจากที่แน่นอน นั่นคือทำให้การลุ้นแชมป์ของเรายังมีโอกาสอยู่ครับ โรเบิร์ตก็พูดคล้ายๆไคโซนะครับ เขาก็รู้สึกดีในสปิริตของนักเตะในช่วงนี้นะฮะ แล้วก็ทัศนคติของนักเตะหลายๆคนในช่วงนี้ที่ รู้สึกว่าจะเล่นกันเป็นปึกแผ่นนะฮะ และโรเบิร์ตก็สัญญานะครับว่าในอนาคตนะครับเร็วๆนี้ในเลกที่สองโรเบิร์ตจะหานักเตะฝีเท้าดีชาวต่างชาติสองคนมาสู่ทีมอย่างแน่นอนฮะ